ที่เชื่อสามีตัวเองและบอกให้ทุกคนไปตายซะ ส่วนทางฝั่งของไม้ตอนนี้เขาก็มืดแปดด้านแล้วนะครับ และท่านผู้ชมคิดว่าเขาเป็นคนทำจริงหรือเปล่า หรือว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมดกันแน่ และพอไม้อาการดีขึ้น เขาก็ได้ถูกนำตัวออกจากโรงพยาบาลนะครับ เพื่อเดินทางไปที่คุกทันที และตอนนี้อาชีพการงานของไม้ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ เขาถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรผู้สังหารประธานาธิบดี แต่ในขณะที่พวกเขาเดินทางไปยังคุก มันกลับมีรถคันหนึ่งได้ตามมานะครับ และคนข้างในรถที่ตามมาแต่ละคนเรียกได้ว่าจัดเต็มเลย พร้อมก่อสงครามแบบสุดๆ หรือว่านี่จะเป็นหนึ่งในแผนการของไม้ในการชิงตัวเขาออกมา ก่อนที่พวกมันจะได้ให้เข้าไปในระบบเครื่องยนต์ของรถ และสั่งปิดการใช้งานทันที ซึ่งตำรวจก็งงกันได้ไม่นานนะครับ และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น ก่อนที่พวกมันจะได้จับตัวไม้ไปนะครับ และดูเหมือนว่ากลุ่มคนพวกนี้จะมีการนัดส่งตัวไม้ต่อนะครับ ซึ่งดูเหมือน